สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับ
อ้อมโบโชว์ของ
ค่ะวันนี้พวกเราก็จะพามาโชว์อ่า insert ของปลั๊ก connector กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่าของ WAIN นะคะก็จะมี insert ทั้ง insert male แล้วก็ insert female นะคะตัวนี้ค่ะแล้วก็จะไปดูกันเลยนะคะว่า
ใช่ค่ะ
insert ของเราอ่ะรูปแบบลักษณะหน้าตาของ insert male แล้วก็ insert female ของเราเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันแรกเลยค่ะก็จะเป็นอ่า insert male นะคะก็คือตัวผู้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นรูปเดือยขึ้นมานะคะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ insert female นะคะก็จะเป็นตัวเมียค่ะก็จะเป็นเหมือนเต้ารับ
ใช่
ตัวผู้อีกทีหนึ่งเนาะตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะเดี๋ยวต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบการใช้งานแล้วก็ในส่วนของรุ่นซีรีส์นะคะว่า
ค่ะ
Insert ของเราเนี่ยมีรุ่นและซีรีส์อะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยตัวแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นรุ่น เอช เอ Series นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะกระแสจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ จนถึง สี่ร้อย โวลต์นะคะ
ค่ะ
กระแสการใช้งานก็คือ สิบ แอมป์นะคะ ซึ่งจะมีจำนวนพินตั้งแต่ สาม พินจนถึง สามสิบสอง พินค่ะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะจะเป็นรุ่นที่ popular มากๆนะคะจะเป็นรุ่นเอชอี Series ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะรุ่นขายดีเนาะอืม
ตัวนี้กระแสโวลต์จะอยู่ที่ ห้าร้อย โวลต์นะคะ แล้วก็กระแสการใช้งานจะอยู่ที่ สิบหก แอมป์ค่ะ โดยจากของเราจะมีให้เลือกตั้งแต่ หก พินจนถึง สี่สิบแปด พินด้วยกันนะคะจ้ะแล้วต่อมานะคะก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีอีกเช่นเดียวกัน ก็คือตัวนี้จะกระแสสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอช เอส บี Series ค่ะ ซึ่งกระแสการใช้งานเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหกร้อยเก้าสิบ โวลต์นะคะกระแสส่วนเรื่องแอมป์เนาะใช้งานอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบห้า แอมป์ค่ะ รูปแบบของจำนวนพินนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ หก พินจนถึง สิบสอง พินเลยนะคะ ก็ว่าได้ และส่วนรุ่นต่อมานะคะ จะเป็นรุ่น เอช เค Series ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่กระแสสูงนะคะ จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์จนถึง แปดร้อยสามสิบ โวลต์ค่ะ กระแสการใช้งานก็คือตั้งแต่ สิบ แอมป์จนถึง หนึ่งร้อย แอมป์ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะมีให้เลือกได้หลากหลาย
ค่ะ
จำนวนพินมากๆเลยนะคะ เอาไว้เลือกใช้งานให้เหมาะสมตามหน้างานค่ะ
ค่ะต่อมาเราก็จะมาพบกับรุ่น เอช วี อี Series นะคะรุ่นนี้กระแสโวลต์ก็อยู่ที่
อืม
แปดสิบ สามสิบ โวลต์หรือว่า หกร้อยเก้าสิบ โวลต์นะคะแล้วก็จะมีกระแสอยู่ที่
ค่ะ
สิบหก แอมป์นะคะจำนวนพินของรุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่สาม
อืม
พินจนถึง สามสิบสอง
ค่ะ
พินเลยนะคะค่ะและต่อมาก็จะเป็นรุ่น เอช อี อี Series นะคะ
ค่ะ
ค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นกระแสโวลต์ก็อยู่ที่ ห้าร้อย โวลต์แล้วก็กระแสก็จะอยู่ที่ สิบหก แอมป์นะคะจำนวนพินก็จะได้ตั้งแต่ สิบ พินจนถึง เก้าสิบสอง พินเลยค่ะตัวนี้ค่ะค่ะต่อมาก็จะเป็นรุ่น
ค่ะ
เอช ดี แล้วก็ เอช ดี ดี Series นะคะค่ะรุ่นนี้ก็จะกระแสโวลต์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์จนถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะค่ะกระแสก็จะอยู่ที่ สิบ แอมป์นะคะแล้วก็จำนวนพินของเราตัวนี้ก็จะได้ตั้งแต่ เจ็ด ถึง สองร้อยสิบหก พินเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็รุ่นต่อมานะคะก็จะเป็นรุ่น
อืม
เอช คิว Series นะคะ
ค่ะ
รุ่น เอช คิว Series ของเราตัวนี้อ่ากระแสโวลต์ของเราจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์จนถึง หกร้อยเก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็กระแสที่ใช้งานได้ก็คือ สิบ แอมป์ สิบหก แอมป์ แล้วก็ สี่สิบ แอมป์นะคะ ตัวนี้ของเราค่ะ แล้วก็จะมีจำนวน pin การใช้งานตั้งแต่ สอง pin จนถึง สิบหก pin เลยจ้า
ใช่ค่ะ แล้วรุ่นต่อมาซีรีส์ต่อมานะคะ จะเป็นรุ่น
ค่ะ
เอช อี เอ วี Series นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ โวลต์จะอยู่ที่ ห้าร้อย โวลต์นะคะ แล้วก็กระแสจะอยู่ที่ สิบหก แอมป์ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ เขาจะมี contact ให้เลือกใช้งานเนี่ยตั้งแต่จนถึง
ใช่ค่ะ
หก pin จนถึง ยี่สิบสี่ pin ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วรุ่นต่อมานะคะ รุ่นนี้ก็ popular มากๆ
ใช
เหมาะกับห่น้างานที่ว่ามีการ control หลากหลายในตัว
ใช่ค่ะ
connector ตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่น เอช เอ็ม Series ค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่ๆ หรือลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถเลือก adapt การใช้งานให้เหมาะสมตามหน้างานสามารถเลือกไส้เลือก
ค่ะ
pin ใส่ได้หลากหลายรูปแบบในตัวเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะมีโวลต์ตั้งแต่ ห้าสิบ โวลต์จนถึง ห้าพัน โวลต์เลย แล้วส่วนกระแสแอมป์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ห้า แอมป์จนถึง สองร้อย แอมป์ค่ะ แล้วก็จำนวน pin นะคะ ของเราก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง pin จนถึง สี่สิบสอง pin ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
และรุ่นสุดท้ายของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบกระแสสูงมากๆใช้ไฟแบบเยอะอ่าค่อนข้าง
ใช่ค่ะ
heavy มากๆเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอช ซี เอช ซี Series ค่ะ จะเป็นอ่าตั้งแต่ตัวกระแสนะคะ จะอยู่ตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ จนถึง สี่พัน โวลต์ค่ะ กระแสแอมป์การใช้งานนะคะ ก็จะเป็น
ค่ะ
สองร้อย แอมป์จนถึง หกร้อยห้าสิบ แอมป์ค่ะ จำนวน pin ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง pin ถึง สี่ pin ด้วยกันค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้
อ้อมโบโชว์ของ
อ้อมโบโชว์ของ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ